ค่ะ พี่ปิงคะเดี๋ยวหนูขออนุญาตเอาพวงมาลัยแบงค์20ออกหน่อยได้ไหมคะขอโทษแม่ๆนะคะ มันยาวโดนพื้นนะคะแล้วหนู มันไม่ค่อยดีจะเหมาะสม
จริง จริงๆแม่ๆรู้ทุกเรื่องแหละ
ไม่ค่อยจะดีนะ
ยกเว้นความสูงเรา
ความสูงหนูไม่ค่อยสูงมากหนูเตี้ยค่ะ แต่หนูขออนุญาตเอาแบงค์ 20ออกนะคะเพราะว่ามันโดนพื้นนะคะแล้วมันจะไม่ค่อยสะดวกอะค่ะ
นิดหนึ่งเนาะนิดหนึ่งแล้วขออนุญาตแล้วกันนะครับ นี่อันนี้หนึ่งนิดหนึ่ง คุณป้ามา นะครับผมอันนี้คือความรักความเมตตาที่พวกเรามอบให้กับน้องนะครับผมวันนี้เห็นทุกท่านมากันมากมายนะครับให้กำลังใจสำหรับน้องต้นข้าวนะครับวันนี้เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็แฟนเพลงแฟนคลับนะครับผมที่มอบรางวัลมอบพวงมาลัยนะครับผมวันนี้ที่พวกเรามาดูกันถือว่านะครับ เป็นลูกเป็นหลานของพวกเรานะครับชาวเมืองกาญจน์และก็ทั่วประเทศให้การยอมรับนะครับหลายๆสถานที่นะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนืออีสานใต้ที่หาน้องนะครับอยากได้น้องไปร้องเพลงให้ฟังนะครับต้องขออนุญาตอาจจะเป็นช่วงปิดเทอมเนาะนะครับต้องขออนุญาตช่วงนี้ก็วนๆอยู่แถวนี้ก่อนนะครับเมื่อวานที่ไปทางอีสานก็เพราะว่าเป็นวันหยุดนะครับหยุดหลายวันที่น้อง นิดหนึ่งลูกนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะครับก่อนที่จะฟังบทเพลงต่อไป นะครับผมแล้วก็สวัสดีสำหรับทุกๆท่านนะครับที่ตีตั๋วบัตรยืนมานะครับผมถือว่าพวกเรามาให้กำลังใจเนาะนะครับโอ้โหล้อม ภาพบรรยากาศแบบนี้พวกเราไม่ได้เห็นกันนะครับ หลายๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาว่าโอ้โห30 ปีที่ไม่ได้เจอแบบนี้นะครับผมวันนี้เมืองกาญจน์เป็นแบบนั้นและก็ทุกที่เป็นแบบนั้นนะครับผม
พี่ปิงคะ
ว่าไงลูก
ตรงนู้นนะคะเขาจะมองเห็นหนูไหมคะ
อ๋อเห็นอัน
ขอเสียงพ่อแม่พี่น้องไกลๆหน่อยได้ไหมคะ
ลองดิลองดิ โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย
โบกมือทักทายกันหน่อยนะคะฝั่งนี้ก็ด้วยนะคะ
นี่ทางนี้
ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ โอ้โหน่ารักมากๆเลยนะคะ
ทุกท่านด้านหน้าอาจจะยังไม่รู้นะด้านหลังก็มีนะแฟนเพลงอะ
แม่ๆค่ะช่วย เบียดขยับให้ข้างหลังมาอยู่ด้วย
ตอนนี้ล้อมกันอยู่เลยตอนนี้ออกไปไหนไม่ได้แล้วตอนนี้
ค่ะ
อันนี้รับพวงมาลัยก่อนโลกจากแม่นะครับผม
ขอบคุณค่ะรับพวงมาลัยนะคะก่อนที่จะฟังเพลงต่อไปขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ว่า
แต่หนูขออนุญาตขอบคุณสักนิดหนึ่งนะคะพี่ปิง
ได้จ้ะอ่ะเรียนเชิญลูก
ขอบคุณท่านสุเทพนะคะ วงวัฒระมงคลนะคะนายอำเภอพนมทวนค่ะ
ถูกต้อง
ท่านนาเนนะคะ
ท่านอเนก
ท่านอเนกค่ะท่าน
ครับ
ขอโทษด้วยนะคะ
ใจเย็นๆเพิ่งจะม.1
หนูจำไม่ได้ค่ะ การจนะแพทย์นุกูลนะคะ
ครับถูกต้อง
นายกเทศมนตรีตำบลดอนเจดีนะคะพนมทวนขอโทษท่านด้วยนะคะ
เดี๋ยวอีกสองนี่ท่านให้รางวัลเลยเอา
ขอบคุณค่ะอ้าว
นี่
ขอบคุณค่ะค่ะ
จำได้ยังว่าท่านนายกอะไร
เสียงปรบมือให้นายก อเนกค่ะ
นี่อเนกนะครับผม
ท่านนายกอเนก
อันนี้พี่เป็นคนบอก
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
พี่ขอ250ได้ไหม
ได้อยู่ค่ะ
<laughs>
นายกคะ
อุ๊ย
เสียงหนูเพราะไหมคะ
อ่อนน่าดูต้องใส่แบงค์พันต้องออกซะแล้วมั้งเนี้ย
ถ้าเพราะจ้างหนูมาอีกได้ไหมคะ
นี่เดี๋ยวท่านนายอำเภอ
ค่ะท่านนายอำเภอด้วยนะคะจ้างเสียงเพราะใช่ไหมคะจ้างหนูมาอีกได้ไหม นายคะจ้างหนูไปร้องหน้าอำเภอพนมทวนได้ไหมคะ ครูหนูบ้านอยู่ตรงนั้นนะคะครูนิว
จันนิว
ค่ะ
คนอำเภอพนมทวน
ใช่ค่ะบ้านทวนนะคะ
นี่เพอๆถ้าไปเล่นพนมทวนนะอาจารย์นิวร้องเพลงให้ฟังเลย
อาจจะเป็นไปได้ค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวมาร้องเพลงแหล่กันดีกว่าค่ะพี่ปิง
นี่ที่เป็นไวรัลอยู่พักหนึ่ง
ค่ะ ใช่แม่ชอบกันมากเลยนะคะใครชอบขอเสียงดังๆหน่อยค่ะ โอ้โห รับฟังเลยค่ะสีกาสั่งนาคค่ะ ออกมารำกันได้นะคะแม่ โอ้นาคจ๋าสีกาขอสั่งน้ำตาไหลหลั่งก่อนจะจากไป ถึงเข้าแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวรมาห่มกายปฏิบัติแบบอ่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ปฏิบัติแบบอ่อน พระสงฆ์ไทยเพื่อแผ่บุญให้ ไปถึงยอมจะเป็นผู้นำแล้วเดินตามธรรมะนาคต้องลดละ จากข่าวครึกโครมอย่าได้ทำชั่วทำตัวโสมมเคยสอนญาติโยมทุกวันจะจากกันไป จะจากกันไป ใจแทบสิ้นและจากไปพร้อมสิ่ง ผู้แก่นสารทุกเช้าทุกเย็นและเคยเห็นนะทุกวันจำต้องจากกัน ไปแสนไกลก็ยังผ้าเหลืองมาไว้ห่มทำให้ญาติโย มที่เลื่อมใส ต้องมาพลัดพรากเออนะพ่อนาคจากไกลสุดแสนอาลัยหัวใจผูกพัน สงสารพ่อนาค สงสารพ่อนาคต้องจากแม่และจากพ่อจากแม่จากหน้าวันวานยามเจ็บป่วยแล้วใครจะช่วยพยาบาลนมเนยเคยฉัน ตลอดมา ตอนนี้ไปแล้วใครจะแลคนเฒ่าคนแก่ ไม่เห็นหน้าเพื่อนหญิงเพื่อนชายต้องไปไกลตานะรวมทั้งสีกา มองหา ไม่มีแอบมองหน้าลา แอบมองหน้าลา น้ำตาตกและขอให้มีโชคมีราศี เราเคยคบกัน งานนั้นมานานปี นับตั้งแต่นี้ต้องห่างไกลแล้วขอเตือนสักนิดนะสักกิดละสักหน่อยสาวใหญ่สาวน้อยจงอย่ายิ้มให้คิดถึงคนเก่าที่เรามั่นหมายสุขมาเมื่อไรแล้วจะให้ รางวัล ขอบคุณค่ะ